คนที่เป็นแม่บ้านก็คือโบเองนะคะ แล้วก็ปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า จ้า แล้วก็มี วันนี้นะคะโบก็จะมาทำ one day vlog นะคะ หลังจากที่โบอ่ะไม่ได้ทำมานานมากแล้ว เออแล้วอันนี้ก็คือเพิ่งตื่นเลย แต่ว่าวันนี้โบคือแบบว่า feel มีภารกิจจะไปทำ biometric สักอย่างหนึ่งเพื่อในการขอ พี อาร์ นะคะ ก็จะเป็นวันดีที่จะต้องได้ถ่ายวิดีโอเนาะ เพราะว่าปกติโบจะไม่ได้ทำอะไรมาก อยู่แต่บ้านทำกับข้าว แล้วก็ตอนเย็นไปออกกำลังกาย แต่วันนี้จะได้มีออกไปข้างนอกทำธุระเออมาถ่ายละกัน ก่อนอื่นนะคะ ไปล้างหน้าก่อน ช่วงนี้นะคะก็คือผิวโบแบบทุเรศมากๆ หลังจากอยู่ไทยมา อี พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถล่มทลายสุดๆ มาอยู่ที่นี่ก็อากาศแห้งมาก ตอนนี้ก็จะมีสิวผดน้อยๆ น้อยๆ ขึ้นมานะคะ ก็เลยจะพยายามมาร์กหน้าอย่างน้อยให้ผิวมันชุ่มชื่นก็ยังโอเค แต่ว่าสิวก็ไม่เป็นไร หน้าเยิ้มๆงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโบเอาไอตัวมาร์กหน้าที่เหลือเนี่ยมาโปะโปะโปะไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันจ้า แต่ก่อนอื่นหาแว่นตาก่อน โอ้ยทุกคนโบจะเป็นแม่คนได้ยังไงในเมื่อเรายังหาแว่นตาของตัวเองไม่ได้เลย เออถ้าเรามีลูกอะแล้วลูกถามว่าของอยู่ไหน เราจะหาให้ลูกได้ไหม มืดเหลือเกินว่ะ ทำกับข้าวขณะนี้เวลาเก้าโมง ห้องของโบแบบว่าทั้งครัวทั้งอะไรมันจะมีความแบบทุเรศทุรังหน่อยเนาะ เพราะว่าหนึ่งเก่าสองคนที่เป็นแม่บ้านก็คือโบเองนะคะ แล้วก็โบไม่ค่อยมีความสามารถในการเก็บบ้านสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังดีว่านางยังทำอาหารให้สามีกินอยู่ Baby, do you want bacon and omelette? <laughs> โอ้ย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  Rocky, I'm recording.
Everyone wants to see that.
หลังจากกินข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบนะคะ ก็คือไม่มีอะไรทำ ก็เลยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับชีวิตเนาะ เออจะเห็นได้ว่าฉันเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นดิฉันไม่นั่งบนโซฟานะคะ ดิฉันนั่งพื้นนะคะ ปีที่ผ่านมาหลายๆคนถามว่าเออแล้วอยู่นู่นทำอะไร ทุกคนข้างนอกเสียงดังมาก
คือเขาแบบก่อสร้างใดๆอะไร ก็เลยไม่แน่ใจว่าเสียงที่โบพูดอะกับเสียงข้างนอกอะอันไหนมันจะแข่งกันมากกว่ากัน
ชีวิตนะคะ คือปีที่แล้วทั้งปีโบไม่ได้ทำงานเลย เป็นคนว่างงานตลอด สองพันยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีงานทำนะคะ นอกจากไม่มีงานทำแล้ว โบไม่มีวีซ่าด้วยนะคะ คือไม่มีวีซ่าทำงาน มีแต่วีซ่าท่องเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โบก็เอออยู่บ้านก็ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าว ตอนเย็นไปออกกำลังกาย แล้วก็วนลูปวนลูปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ อัปเดตชีวิตของโบก็คือโบแต่งงานนะคะ ทั้งที่แคนาดานี้แล้วก็ตอนที่โบกลับไปไทยอ่ะโบก็ไปแต่งงานมาด้วยเหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือวุ่นวายกับการทำวีซ่าขอ พี อาร์ อะไรพวกนั้น แล้ววันนี้โบจะไปทำไอ้ biometric มันก็คือไปสแกนลายนิ้วมือถ่ายรูปอะไรต่างๆไปนะคะ หลังจากที่โบสมัครยื่นตัวขอวีซ่าไปอ่ะประมาณ
ตอนไหนวะธันวามกรา
เอ้ยประมาณเกือบสามเดือนอยู่นะ เขาถึงแบบว่าตอบกลับมาให้เราไปทำไอ้ biometric นี้นะจ๊ะ หลังจากนี้โบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไรนะคะ ก็รอไปก่อนนะ หลายๆคนถามว่าอยู่ที่แคนาดาเป็นยังไง แล้วก็ตอนที่โบกลับไทยอ่ะ โบคิดถึงแคนาดาไหมหรือว่าอยู่แคนาดาคิดถึงไทยไหม บอกเลยว่าโบอ่ะชอบอยู่แคนาดามากกว่าอยู่ไทยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะคุ้นเคยกับการอยู่ไทยแล้วเราก็จะชอบอาหารไทยมากๆๆแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ดิฉันทำกับข้าวเป็นแล้ว ก็เลยไม่ได้มีความแบบหนักใจเรื่องการทำกับข้าวอะไรขนาดนั้น แล้วก็หลายๆอย่างที่เนี่ยคือแบบเออมันโอเคกว่ามากๆเลย ที่สำคัญคืออากาศนะคะ เพราะว่าโบอ่ะเป็นคนไม่สบายง่ายมากๆ แล้วก็เครียดง่าย แล้วโบว่าการอยู่ที่ไทยอ่ะมีเดี๋ยวแป๊บ มีคนโทรมา Hello. Oh, um, no, I am his wife. Uh, okay, I ร้านขายยาโทรมาหาสามีฉันจ้า แต่ว่าโทรเข้าเบอร์ฉัน งงมากเลย พูดถึงไหนแล้วเนี่ย
โบอัดคลิปพูดไปปากเปียกปากแฉะปากเปื่อยไปหมดแล้ว สรุป เพิ่งมาเห็นตอนที่เอาคลิปมาตัดนะคะว่าที่โบพูดไปอัดคลิปไปทั้งหมดโบไม่ได้กดอัดว่าสั่นเอาเฮ็ดจังใดเนาะบานก็ขออนุญาตเอา footage เกินๆมาตัดใส่ไปก่อนแล้วกันนะคะ มันก็จะงงๆนิดหน่อยเนาะ
ทุกคนขณะนี้คือโบมาถึงแล้วนะคะ ก็คือใช้เวลาเดินทางจากบ้านโบอะขับรถมาประมาณสามนาทีโบเดินมาโบก็จะใช้เวลาประมาณแบบเจ็ดนาที ซึ่งเออโบก็ไม่รู้ว่ามันอยู่แค่ตรงนี้เองโบก็เลยให้คุณสาขับรถมาส่งนะคะ อันนี้ตรงข้างหลังโบนะคะ อยู่ใกล้กันกับบ้านของโบ เป็นมหาลัย เพื่อนเพื่อนโบอะเรียนที่นี่กันหลายคนนะ ไว้ถ้าอากาศดีกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนพารีวิวมหาลัยหรือว่าทัวร์มหาลัยในแคนาดา เพราะว่ามหาลัยเนี้ยคนมาเรียนกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนมันชื่อว่า Douglas College อยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องปิดมือถือแล้วเพราะว่าเขาน่าจะด่านะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลารวมทั้งสิ้นประมาณสองนาทีถ้วน ที่เนี่ยเวลาเรามีนัดอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะต้องมาตรงเวลาที่เขาบอกเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ไม่ต้องปวดหัวปวดใจไม่ต้องรอ process อะไรมาก เพราะว่าทุกอย่างเขาจะทำให้มันตรงเวลาเลยนะจ๊ะ จบ ก็กลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวโบไปทำกับข้าวอีกแล้วจ้า อิว ให้ดูสภาพรถนะคะ สภาพรถหลังจากที่ไม่ได้ขับมา สามสี่ เดือน ฝุ่นเกาะขั้นสุด และคือดูที่โรงจอดรถของฉัน ตื้อหน้าที่จอดรถก็คือเป็นแก๊งเรียงรายขยะนะ หลายๆ คนอาจจะงงว่าทำไมถังขยะมันเยอะขนาดนี้ เพราะว่าแต่ละถังทิ้งไม่เหมือนกัน บางอันทิ้งพลาสติก บางอันทิ้งอันนู้น บางอันทิ้งอันนี้นะคะ ก็เลยแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปฝึกขับรถกันจ้า เนื่องจากว่าโบไม่ได้ขับนาน แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือการขับรถตัวเองที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปฝึกขับรถก่อน แล้วก็ถ้ามั่นใจก็ได้พุ่งเอารถออกไปใช้นู่นนี่นั่นนะ ไปค่ะ วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจ๊ะ แล้วก็มียำวุ้นเส้นจ้า
ยำวุ้นเส้น
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับซึ่งไม่เห็นเส้นเลยจ้ะท่วมไปด้วยหมูสับ <laughs> ให้เยอะเกินร้านนี้ยายปอนมาหาที่บ้านมาทุกวันเจอมันทุกวัน
เสียงดูมีความสุขมาก
นั่นน่ะสิ ก็ถ้าสำหรับใครถามว่าคิดถึงอาหารไทยไหมก็บอกเลยว่าไม่นะจ๊ะ เพราะว่าโบกินอาหารไทยทุกวันต้องถามล็อกกี้ว่าคิดถึงอาหารฝรั่งไหม เพราะแทบจะไม่ได้กินเลย เมื่อวานก็ทำลาบให้กิน โอ้ยไทยแท้ พรุ่งนี้ตำส้มตำจบ แค่นี้แหละ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นอกจากกินข้าว กินข้าวแล้วก็ทีวี แล้วก็อาจจะออกกำลังกายนิดหน่อย ตอนแรกว่าจะไปโยคะ แต่ว่าขี้เกียจนะจ๊ะ เพราะว่าขากลับต้องเดินกลับบ้าน มันก็จะปวดเท้า ก็เลยโยคะที่บ้านละกัน แล้วก็อาบน้ำนอน เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บายบาย